สวัสดีค่ะ และในวันนี้นะคะ เทศบาลเมืองปราจีนบุรีก็จะมา จัดทำรายการ Soft Power ในส่วนของเทศบาลเมืองปราจีนบุรี โดยวันนี้เราเริ่มต้นจากชุมชนไทยวิเชียรนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าพูดถึงชุมชนไทยวิเชียรสิ่งที่เราจะนึกถึงก็คือการทำแคบหมู เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทางชุมชนนะคะ มาบอกทุกท่านว่าวิธีการทำแคบหมูเนี่ยทำอย่างไรให้ออกมาหน้าตาน่าทานขนาดนี้ แน่นอนนะคะ แคบหมูเนี่ยเป็นอาหารหรือเป็นของทานเล่นได้ประจำบ้าน แล้วก็แต่ละครอบครัวก็จะมีการทานแคบหมูกันแบบนี้นะคะ และที่สำคัญคือแคบหมูเนี่ยถ้าอยู่ในอาหารชนิดไหนก็ช่วยเสริมความอร่อยของอาหารชนิดนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้ทางชุมชนเนี่ยนอกจากมีการทำแคบหมูแล้ว ทางชุมชนมีการตำส้มตำไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะให้ทางชุมชนเนี่ยมาบอกกันว่าการทำแคบหมูมีขั้นตอน แล้วก็ต้องเตรียมวัตถุดิบอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้แคบหมูออกมาอร่อยน่าทานเช่นนี้นะคะ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งแล้วเราเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ค่ะวันนี้ชุมชนไทยวิเชียรเสนอ สินค้าผลิตภัณฑ์นะคะของหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนก็คือทำแคบหมู เพื่อเป็นรายได้ของชุมชนนะคะ วัตถุดิบก็มีหมูติดมันนะคะไอติดมันหมูแล้วก็มีเกลือมีน้ำเปล่า ทำได้เลยนะคะใส่ใส่ลงไปในกระทะก็นำนำน้ำเปล่ามาสองถ้วยตวงค่ะนี่สูตรนี้นะคะใช้น้ำเปล่าสองถ้วยตวง ซึ่งมันจะเป็นมาตรฐานขนาดนะคะถ้าเรากะเอาก็ได้นะคะ เมื่อเมื่อใส่ไปแล้วก็ใส่เกลือลงไป ใช้เกลือ หนึ่งหนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็รอจนน้ำมันเดือด ค่ะ คนนะคะ
อันนี้ต้องใส่น้ำมันหมูน้ำมันพืชอะไรไม่ต้องเลยนะ
ไม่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 ต้องใส่ค่ะ ใส่แค่น้ำค่ะ
น้ำ ใส่น้ำไม่เฉย
ค่ะ ใส่น้ำกับเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ร้าน ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะเอาไว้ใช้ได้ แล้วก็กินกับส้มตำได้ค่ะ ค่ะ ยี่สิบบาท แค่ยี่สิบบาทค่ะ
เพราะอ้วนจะเหมาละ
ค่ะ เข้ามา
กระปุกละสิบบาท
กระปุก <chuckles>
ซื้อขายยี่สิบต้นทุน
อันนี้จะเป็นเจียวกากหมู แต่ว่าเราจะพูดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการก็คือเจียวแคบหมู
แคบหมู
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะเราอยู่ที่ชุมชนไทยวิเชียรกันซึ่งคณะชุมชนเนี่ยมาสาธิต
เจียวแคบหมูนะคะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ท่านนายกก็เลยลงพื้นที่ด้วย แล้วก็มาร่วมสาธิตการทำแคบหมูของชุมชนไทยวิเชียรของเราด้วย
ค่ะ
ท่านนายกมีนโยบายแนวคิดในการส่งเสริมชุมชนยังไงดีคะ
อ้าว
ถ้าเกิดว่าเราจะต้องมีการทำ Soft Power แบบนี้
การการสนับสนุนแนวคิดของชุมชนในการทำเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานที่ว่าจะเป็น Soft Power เนี่ย
ค่ะ
เราให้ชุมชนเนี่ยเสนอแนวคิดก่อนนะคะ
อ๋อ
ให้แต่ละชุมชนเนี่ยเสนอแนวคิดขึ้นมาว่าจะทำอะไรเทศบาลมีหน้าที่สนับสนุนและก็ส่งเสริมนะคะหรือถ้ามีการต้องการงบประมาณเพิ่มเติมอันนี้ก็เดี๋ยวทางเทศบาลก็จะจัดสรรมาให้นะคะ
แจ้งได้ แจ้งได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ท่านนายกบอกแล้วนะคะ เราสามารถแจ้งได้เลย จริงๆ ชุมชนนี้เป็นชุมชนแรกที่เรามาลงพื้นที่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนที่ผ่านๆมาเนี่ยเราได้ยินกันอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง Soft Power วันนี้ท่านนายกก็เลยมีนโยบายมอบให้กองสวัสดิการสังคมนะคะ ว่าทำยังไงให้ชุมชนของเราเนี่ยสามารถเข้าร่วมกับ Soft Power ของกระทรวงมหาดไทยได้ท่านพี่พี่แมวว่าไงมั่งคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือว่า <chuckles> ท่านนายกก็แบบว่า
ดูดูดูหน่วยก้านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เว้ยอันนี้มันจะไหม้แล้วเนี่ย
สนับสนุนโครงการของ Soft Power นะคะ เพื่อให้ชุมชนของเราเข้มแข็งขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะว่าต้องการสร้างรายได้ให้ชุมชนค่ะ
แต่ แต่อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วชุมชนไทยวิเชียรเนี่ยทำมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
เนี่ยผลิตภัณฑ์แคบหมูเนี่ย
ค่ะ
ทางทางแต่ได้กินมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะคะอันนี้อันนี้เราก็จะมาต่อยอดว่าอันนี้เราสามารถจำหน่ายออกมาในชุมชนได้สมัยก่อนเนี่ยเราจะทำทานกันเฉพาะในหมู่บ้านในชุมชนของเรานะคะแต่ตอนนี้จะกลายเป็น
ค่ะ
Soft Power ของชุมชนไทยวิเชียรแล้วก็คือว่าสามารถจำหน่ายออกนอกชุมชนได้ของเรามีทั้งหมดสิบหกชุมชนเนี่ยได้ทานแคบหมูกันหมดไหมคะอ่าทุกชุมชนได้ทานแคบหมูของซอยไทยวิเชียรแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะส่งเสริมออกไปสู่จังหวัดอื่นๆอ่านี่เป็นเป้าหมายของเรานะคะเพราะฉะนั้นแคบหมูของชุมชนไทยวิเชียรนี่จะต้องเป็นแคบหมูที่มีคุณภาพนะคะกินแล้วไม่อ้วนเพราะว่าเราเจียวน้ำมันออกหมดแล้วนะคะไม่อ้วนกินแล้วไม่อ้วนนะคะอันนี้อ่ารสชาติอร่อยนะคะถ้าเรามีเครื่องเคียงเช่นส้มตำนะคะวันนี้เราจะมีเครื่องเคียงเป็นส้มตำนะคะมีข้าวเหนียวมีส้มตำอันนี้ส้มตำป้ารา
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าสำเนียงได้ส้มตำปลาล่ะ อันนี้ส้มตำไทยนะคะ มันจะมีเครื่องเคียงต่างๆอีกมากมาย เราก็จะเอาแคบหมูมาเป็นเครื่องเคียงด้วย อร่อยมาก จิ้มกัด เคี้ยวกลืนอ่านะคะ Soft Power แคบหมูชุมชนไทยวิเชียรนะคะ วันนี้นะคะทางเทศบาลเมืองปราจีนบุรีก็ได้มาสู่ชุมชนไทยวิเชียรนะคะ วันนี้เราจะมาดูซิว่าชุมชนไทยวิเชียรมี Soft Power อะไรเป็นของชุมชนนะคะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอเลยแคบหมูนะคะ เป็นแคบหมูที่รสชาติอร่อย ถูกหลักอนามัยนะคะ เป็น Soft Power ของชุมชนไทยวิเชียร ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจของทุกคนในชุมชนนะคะ ที่ร่วมกันคิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมา เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรแล้วนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นกิจกรรมภายในชุมชน กิจกรรมภายในหมู่บ้านเองนะคะ แต่ตอนนี้แคบหมูของชุมชนไทยวิเชียรของเราเนี่ยสามารถก้าวไปสู่ชุมชนอื่นๆ ภายในเขตเทศบาลของเราทุกชุมชนแล้วนะคะ และต่อไปทางเทศบาลก็หวังว่าจะได้รับจะได้รับการส่งเสริมและก็สนับสนุนกับชุมชนไทยวิเชียรในการผลิตแคบหมูของชุมชนไทยวิเชียร สู่จังหวัดอื่นๆ ในประเทศไทยนะคะ ต่อไปในในอนาคตทางเทศบาลเมืองปราจีนบุรีแล้วก็ชุมชนไทยวิเชียรก็หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชม กิจกรรมในวันนี้ก็จะสนับสนุนแคบหมูของชุมชนไทยวิเชียรเป็นอย่างดีนะคะ กินแล้วสุขภาพดีมีความสุขนะคะ แคบหมูชุมชนไทยวิเชียรค่ะ แคบหมูชุมชนไทยวิเชียรเฮ้